ตกลงแล้วที่ข่าวบอกว่าอเมริกายึดบิตคอยน์ได้ เขายึดได้ยังไง เขาแฮ็กเอาเหรอ
อืม เอาง่ายๆ ยอดเงินที่รัฐบาลสหรัฐยึดเนี่ย มันมาจากการยึดเหรียญที่เคยเกิดเหตุ เอ่อ โจรกรรม mining pool ที่ชื่อว่า Rubian มันถูกแฮ็ก แล้วแฮกเกอร์เนี่ย มันก็เอาไอ้บิตคอยน์เนี่ยไปเก็บเอาไว้ และไอ้รัฐบาลสหรัฐเนี่ยก็ไปอายัดไอ้บิตคอยน์ตรงนี้แหละ ซึ่งอายัดมาตั้งแต่ เอ่อ ปี สองพันยี่สิบสี่ จริงๆต้องบอกว่าสิ่งที่มันจะต้องเป็นคำถามมากกว่าก็คือว่ามันก็ยังมีข้อสงสัยอยู่ดีว่าเอาแล้วรัฐบาลสหรัฐเนี่ยมายึดในกระเป๋าแฮกเกอร์ได้ยังไง อันเนี้ยมันไม่มีข้อมูล รัฐบาลสหรัฐก็ไม่ได้ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้ แล้วก็ทางวินเซนต์เองก็ไม่ได้ถูกจับ แล้วก็ไม่ได้ถูกเหมือนทรมานเพื่อรีดเอา private key เพราะว่าในปัจจุบันเองเนี่ยเทคโนโลยีที่จะ อ่าสุ่มหรือว่าเดา private key เนี่ยมันยังมันยังทำไม่ได้
ตกลงแล้วที่ข่าวบอกว่าอเมริกายึดบิตคอยน์ได้เนี่ยนะคะคือคำถามก็คือเขายึดได้ยังไง
อืม อืม
เขาแฮ็กเอาเหรอ
อืม
และ
อืม
มันไม่ควรที่จะแฮ็กได้ ทำไมถึงแฮ็กได้นะคะ คำถามตรงนี้เนี่ยก็เลยเป็นที่สงสัยนะคะ พี่บิดช่วยอธิบายกลไกหน่อยว่าเขาน่าจะยึดมาได้อย่างไร
อา คือตอนแรกที่ที่เราได้ยินข่าวอะ เราก็รู้สึกว่า เออ ก็ ก็แค่สงสัยเหมือนกันแหละว่า เอ้ย มัน มัน มันยึดได้ไง ทุก ทุกคนคิดว่าน่าสง น่าจะสงสัยเหมือนกันหมดเนาะ แต่ว่าเราก็ยังไม่ได้มีเวลาไป ไป ไปหาข้อมูลอะไรขนาดนั้น เราก็ หลังจากที่กีตาร์ทักมาเนี่ย ก็ ก็เลยเริ่มไปหาข้อมูล ทีนี้ตอนที่ไปหาข้อมูลเนี่ย ก็ต้องบอกว่าก็งงนะ ก็งงเหมือนกัน เหมือนกับทุกคนเลย เพราะมันไม่ได้มีข้อมูลที่เปิดเผยอะไรแบบตรงไปตรงมามากนักนะ แต่ว่าต้องโชคดี ต้องบอกว่าโชคดีและขอบคุณ อ่า ต้องขอบคุณพี่นัท อันนี้นี่เขาต้องให้เครดิตพี่นัทนิดนึงนะครับ ใครสนใจก็ลองไปติดตามที่
ค่ะ
เอ่อ อันนี้ไม่แน่ใจเป็นเพจหรือ Facebook ส่วนตัวนะพี่ณัฐ เหลืองนฤมิตชัยเนาะ อันเนี้ยเขาสรุปมาค่อนข้างดี เพราะว่าด้วยความที่ว่าเราก็ไม่มีเวลาไปติดตามอะไรเยอะขนาดนั้นใช่ไหม อันนี้ อันนี้แชร์อยู่เนาะ เอ่อ เราไม่ได้ อันนี้ Bitcast ก็แชร์ของ แชร์ของเขามาด้วยนะ
ขออนุญาตพี่นัทนะคะ
ก็
พี่ณัฐเหลืองนฤ
ใช่ๆๆ
ค่ะ
<chuckles> ขอ ขออนุญาต ขออนุญาตเอาของพี่นัทมาโชว์แล้วกัน เพราะว่าเขาสรุปมาเนี่ยคือ
ค่ะ
อันนี้เป็นความ genius ของแกนะ แกบอกแกจำตัวเลขนี้ได้ว่ายอดที่ยึดเนี่ย เอ๊ะ ตัวเลขมันคุ้นๆ เขาก็เลยไปแบบจับ match แล้วก็เหมือนกับ correlate กับเคสที่มันเคยเกิดขึ้นนะครับ ก็คือยอดเนี่ยมันไปใกล้เคียงกับ เอ่อ เคสที่มันเคยมีการแฮ็กตัวไอ้ Rubian dot com มันเป็น mining เอ่อ mining pool นะครับ ทีเนี้ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะมันคืออะไรนะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ เอ่อ จากข้อสันนิษฐานสรุปให้ของที่พี่นัทเขียนกันแล้วกัน ก็คือว่า เอาง่ายๆ ยอดเงินที่รัฐบาลสหรัฐยึดเนี่ย มันมาจากการยึดเหรียญที่เคยเกิดเหตุ เอ่อ โจรกรรม mining pool ที่ชื่อว่า Rubian นะ ไอ้ ไอ้ mining pool ที่ชื่อ Rubian เนี่ย มันถูกแฮ็ก แล้วแฮกเกอร์เนี่ย มันก็เอาไอ้ Bitcoin เนี่ยไปเก็บเอาไว้ และไอ้รัฐบาลสหรัฐเนี่ย ก็ไปอายัดไอ้ Bitcoin ตรงนี้แหละ ซึ่งอายัดมาตั้งแต่ เอ่อ ปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วเพิ่งจะมาตัดสินที่จะยึด อ่า เมื่อไม่กี่วันมานี้เนาะ ทีนี้มันไปเกี่ยวพันกันยังไง คือมันไปเกี่ยวพันกันตรงที่ว่า Illuvium dot com เนี่ย มันคือบริษัทภายใต้ Prince Group ซึ่งมันก็คือไอ้เจ้าวินเซนต์นั่นแหละที่มันเป็นเจ้าของ ทีเนี้ยภาพมันก็เลยเริ่มปะติดปะต่อว่าความเข้าใจของคนที่เข้าใจว่าเขาทำธุรกิจที่กัมพูชาหรืออะไรที่ที่แบบว่าฟอกเงินฟอกเงินอะไรแล้วก็ไปซื้อบิตคอยน์แล้วก็โอนไปเก็บ อันเนี้ยเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนจากข้อมูลที่มีอยู่ณปัจจุบันที่มีหลักฐานและ evidence ที่เห็นนะ ก็คือส่วนใหญ่ต้องใช้ว่าส่วนใหญ่แล้วกัน เพราะว่าเท่าที่ผมดูมันจะประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าๆ ซึ่งเดี๋ยวอันนี้ผมแชร์ให้ดู อันนี้เป็นข้อมูลที่ที่พี่นัทแชร์มาอีกทีนะ อ่า ของอันนี้ เราจะเห็นว่ามันจะมีตัวนี้ rubian dot com อ่า rubian dot com hacker อันนี้คือกระเป๋าของแฮกเกอร์ที่มันไปแฮ็กกระเป๋าเล็กๆๆของแต่ละคนมา แล้วก็มารวมกันเนี่ย มันยอดอยู่ประมาณที่ หนึ่งหมื่น อ่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเจ็ด เนาะ ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนมันย้ายออกไม่ได้นะครับ มันย้ายออกไม่ได้เพราะอะไรไม่รู้นะ อันนี้ อันนี้ที่พี่ตามข้อมูลที่พี่นัท อ่า ได้กล่าวเอาไว้แล้วกันนะ อันนี้ refer ชื่อแก เอ่อถ้าดูจากตรงเนี้ยเราจะเห็นว่าเงินตรงเนี้ย ที่แฮกเกอร์ Illuvium ดอท คอม ถูกย้ายออกเนี่ย มันถูกย้ายออกตอนช่วงประมาณ อ่ากรกฎาปีที่ปีที่แล้วนะกลางปีที่แล้ว รัฐบาลสหรัฐเนี่ย อายัด ตัว บิตคอยน์ นี้เรียบร้อยแล้วเนาะแต่เพิ่งจะมาสินในลักษณะของคดีแพ่งที่เป็นการลิบเอาทรัพย์สินของอันเนี้ยมาเพราะว่าอ่ามันเกี่ยวข้องกับวินเซนต์เนาะพี่จำชื่อภาษาจีนเขาไม่ได้อีกแล้ว <laughs> จำได้แต่วินเซนต์วินเซนต์
ชื่อ เขียนชื่อ
เออนั่นแหละเอ่อ ไอ้เจ้าวินเซนต์เนี่ยมันก็คือทำธุรกิจอันเนี้ยและไอ้เนี้ยก็อยู่ภายใต้อ่า อ่า umbrella ของเขา จริงๆต้องบอกว่าสิ่งที่มันจะต้องเป็นคำถามมากกว่าก็คือว่ามันก็ยังมีข้อสงสัยอยู่ดีว่าเอาแล้วรัฐบาลสหรัฐเนี่ยมายึดในกระเป๋าแฮกเกอร์ได้ยังไง อันเนี้ยมันไม่มีข้อมูลเนาะ บอกไม่ได้ว่าว่ายังไงแต่เราอ่ะไม่รู้จริงๆเพราะว่าทั้ง รัฐบาลสหรัฐก็ไม่ได้ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้แล้วก็ทางวินเซนต์เองก็ไม่ได้ถูกจับ แล้วก็ไม่ได้ถูกเหมือนทรมานเพื่อรีดเอา private key เพราะว่าในปัจจุบันเองเนี่ยเทคโนโลยีที่จะ สุ่ม หรือว่าเดา private key เนี่ยมันยังมันยังทำไม่ได้นะครับ มันยังไม่มี computing power ที่มันจะสุ่มได้เร็วและมากพอที่จะรู้ว่าว่า private key เนี่ยมันคืออะไรเพราะฉะนั้น มันก็ยังเป็นปริศนาต่อไปเพียงแต่ว่ามันตอบคำถาม กับคนที่สงสัย ที่ว่า คาดการณ์ว่า Bitcoin ที่เกิดขึ้นมันเป็น Bitcoin ที่มาจากการที่โจรเขาเรียกอะไรนะ ทำบริษัทที่ผิดกฎหมายหลอกเอาแรงงานเถื่อนแล้วก็ ไปแก๊ง call center อะไรแล้วแล้วฟอกเนี่ยอันนี้เป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อน ความ เหตุ หลักฐานที่ที่มีอยู่แล้วเชิงประจักษ์ในปัจจุบันคือ ตัว Bitcoin ที่ถูกยึดส่วนใหญ่เนี่ยมาจากเคสของ Rubiel Rubian ดอท คอม ที่ถูกแฮ็กซึ่งไอ้วินเซนต์เนี่ยเป็นเป็นเจ้าของ ทีนี้ถามว่าเขาไปเอามายังไงอันนี้ต้องมองตรงไม่มีหลักฐานไม่มีหลักฐานไม่มีข้อมูลใดๆที่จะยืนยันได้ว่าเขาเอามาได้ยังไง จริงๆเคสนี้เนี่ย หลายๆคนอาจจะสงสัยนะว่าเอ๊ะแล้ว ทางรัฐบาลสหรัฐเนี่ยเคยมีเคส การยึด แบบเนี้ยในอดีตหรือไม่นะก็ต้องบอกว่าเขามีมีมีเหตุการณ์ที่เคยยึดเหมือนกันในอดีตเนาะ ถ้าจำไม่ผิดมันจะชื่อ Silk Road แล้วก็ ที่เขายึดเนี่ยคือเขาก็ไปยึดคอมของเจ้าของที่ทำเว็บ Silk Road เลย <laughs> ไปยึดแล้วก็ถ้ายึดได้อะมันเข้าถึง physical อะมันสามารถที่จะ brute force แล้วก็เปิดคอมแล้วก็เอา private key มาได้คือได้ได้ private key มันก็จบนะครับ คิดว่ามันคงไม่ได้สลับซับซ้อนอะไรขนาดนั้นนะถ้าจะถ้าจะยึดจริงๆอ่ะยังไงก็ต้องไปเอาจากจาก private key นะ แต่สรุปก็คือไม่ได้คำตอบนะว่าเขาทำได้ยังไง
แต่ว่าคือเท่าที่ที่พี่บิดเอ่อลองวิเคราะห์ดูคือไม่น่าจะถึงขั้นมีปฏิบัติการทางเทคโนโลยีอะไรที่ล้ำลึกและ
อาจจะ อืม
เหนือชั้นขนาดว่าจะสามารถแฮ็ก บิตคอยน์หรือว่าแฮ็กกระเป๋าได้ใช่ไหมคะ
อืม ใช่ๆพี่คิดว่ามันมันมันยังไม่ได้มีเทคโนโลยีอะไรขนาดนั้นแล้วก็มัน วิธีการที่จะทำแบบนั้นได้มันต้องสุ่มอย่างเดียว แล้วสุ่มบนบนตัวเลขที่แบบ Big Number อะมันคือแบบ จะสุ่มยังไงให้เจอ อ่าโมเลกุล อันเนี้ยที่มีอยู่บนโลกอะสมมุติในโลกมีโมเลกุลทั้งหมดเท่าไหร่อะ คุณต้องสุ่มอันเดียวอะตอมเดียวกันให้ได้เนี่ยคือมันมันเป็นเรื่องที่ยากมากๆ มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยเนาะอันอันนี้ยังไม่มีเทคโนโลยีอะไรที่ทำได้ในลักษณะแบบนั้น มันมันน่าจะใช้วิธีอื่นมากกว่าซึ่งง่ายกว่าก็คือ หาตัวแฮกเกอร์จนเจอแล้วก็เอา private key จากแฮกเกอร์นั่นแหละง่ายที่สุดละ
ค่ะ ส่วนเคสที่เอ่อพี่นัทได้หยิบยกมานะคะ แล้วก็เอ่อพูดถึงว่า สำหรับเอ่อเคสของ มิวแซดเนี่ยมันก็มีช่องว่างช่องโหว่บางอย่างทำให้สุ่มตัวเลขได้นี้มันเอ่อถูกอธิบายไว้ยังไงบ้างนะคะพี่บิดคะ
อ่า อันนี้มันจะค่อนข้างลึกนิดหนึ่งนะคืออย่างนี้ ถ้าถ้าใครที่เคย เล่นตัว wallet ที่เป็นคริปโตเนี่ยมันจะมีการสุ่มคำขึ้นมา สุ่มคำขึ้นมาสิบสองคำอย่างน้อยเอาอย่างนี้แล้วกันสิบสองคำอย่างน้อยซึ่งจริงๆแล้วการสุ่มคำเนี่ย มันไม่ได้เอาคำไปใช้เนาะแต่ว่ามันเอา เอาคำเนี่ยไปแปลงเป็นบิตไอ้ศูนย์กับหนึ่งเนี่ยหนึ่งคำมันจะได้ศูนย์กับหนึ่งประมาณสิบเอ็ดหลักแล้วก็ต่อกันไปเรื่อยๆเนี่ยอ่าเป็นการ gen อ่าที่เรียกว่า entropy ภาษา technical term นิดนึงนะซึ่งไอ้ entropy อันเนี้ย อ่ามันคือฐานของการที่เราจะเอาไปสุ่มเป็น master private key อีกทีหนึ่งทีนี้เนี่ย ไอ้เจ้า ไอ้เจ้าแฮกเกอร์ที่มันแฮกเกอร์ไอ้ rubian dot com เนี่ย มันรู้ว่า Rubian เนี่ย มันใช้การสุ่ม seed ที่ค่อนข้างที่จะ ที่จะ weak คือมันมัน มันกากอ่ะคือมันไม่ได้ strong ไม่ได้แข็งแรงเหมือนกับอ่าไอตัว seed ที่ทุกคนใช้กันอยู่ มันใช้แค่สามสิบสองบิตทีนี้ถ้าสองยกกำลังสามสิบสองบิตมันก็แค่อ่าประมาณสักสี่ สี่ สี่หมื่นเท่าไหร่นะเดี๋ยวดูกันนะ ราวๆ สองยกกำลังสามสิบสอง สี่พันล้านกระเป๋า ซึ่ง สี่พัน ล้านกระเป๋ามันยังพอ brute force ได้ ทีนี้พอไอ้ช่องโหว่ตรงนี้มันเกิดขึ้นเนี่ย มันก็เลยเป็นช่องที่ทำให้แฮกเกอร์เนี่ยมันแฮกไอ้กระเป๋าของไอ้ Rubian dot com ซึ่งซึ่งเป็นบริษัท mining ของ Vincent นี่แหละ แล้วก็เอาเข้าจริงเนี่ยทุกคนก็สงสัยเหมือนกันว่า จริงๆ Vincent มันวางยาตัวเอง แล้วให้ตัวเองไปแฮกหรือเปล่าก็ไม่รู้ไงนึกออกไหมคือจริงๆ
เพื่ออะไร
เพื่อเพื่อที่ว่าตัวเองก็จะกลายเป็นเหยื่อ แล้วก็บอกว่าเอ้ยเงินอันนี้มันมันถูกแฮกไปอ่ามันมันก็เป็นไปได้ แต่เราก็ยังไม่รู้ว่าจริง ๆ แล้วเขาจริง ๆ หรือเปล่าที่เป็นคนแฮกตัวเอง แล้วก็เหมือนกับเอาตัวเหรียญเนี่ยไปเก็บเอาไว้ แต่เรารู้แค่นี้เรารู้แค่ว่าหนึ่ง rubian dot com อันเนี้ยที่เป็น mining pool เป็นของ Vincent Vincent ถูกแฮกกระเป๋าเนี่ยถูกโยกรวมกันเนี่ย อันเนี้ยของพี่นัทเนี่ยเขาโชว์มาเนี่ย มันจะมี address ที่มันโยงกันไปเนี่ย ก็คือรวบกระเป๋าทั้งหมดเนี่ยนะเดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวคนจะงงนี่ไอกระเป๋าเนี่ยคือกระเป๋าที่ถูกถูกแฮ็กแล้วก็รวบมาทั้งหมดเนี่ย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 กระเป๋าเยอะเลยโดนแฮ็กเพราะว่าไอ้นี่มันรู้ไงว่ากระเป๋าเนี่ยมันมีช่องโหว่สุ่มง่าย สุ่ม private key ง่าย มันมีแค่ สี่พัน ล้านอ่าสี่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 พันเท่าไหร่นะจำไม่ได้ละเมื่อกี้ที่พี่บอก <laughs> มันมีแค่ สี่พัน ล้านกระเป๋า สุ่มไปเรื่อยๆสุ่มสุ่มไปเรื่อยๆสี่ล้าน สี่พัน ล้านครั้งเนาะเดี๋ยวก็เจออะไรเงี้ยอ่าซึ่งจริงๆเนี่ยมันพอจะ predict ได้จาก range ของ time base ในการ create เพราะมันเอา time เอาเอาเวลาเนี่ยมาเป็นหนึ่งในการทำตัว entropy ด้วย เพราะนั้นมันพอจะสุ่มได้ง่าย พอเวลา scope ของเวลามันใกล้เคียงกับเวลาที่มันสร้างกระเป๋าขึ้นมาเนาะสรุปอย่างนี้ Rubian dot com เป็นของ Vincent เนาะแฮกเกอร์มาแฮกคนที่ใช้กระเป๋าของ Rubian dot com เนี่ยแหละอ่ามาแฮกไป แล้วก็รวมรวมรวมกันได้ได้แสนแสนกว่า ซึ่งไอ้แฮกเกอร์เนี่ยก็เก็บเอาไว้นานมากนะ ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ เนาะแล้วก็พอปี สองพันยี่สิบสี่ มันถูกโอนออกทั้งหมดเลย ซึ่งเขาคาดว่าอเมริกาเนี่ยมันยึด คือเจ้าหน้าที่ของอเมริกาเนี่ยมันยึด แล้วไม่กี่วันมาเนี้ยก็คือประกาศริบไอ้ของกลางที่ถูกยึดได้เนี่ย เพราะว่าสืบว่าจริงๆ แท้จริงมันคือของวินเซนต์นั่นแหละ ถึงแม้จะถูกขโมยมาหรืออะไร เราเราก็ไม่รู้ ซึ่งเอาเข้าจริงอะ ก็มีความรู้สึกว่า เฮ้ย หรือว่าจริง ๆ มันมี มันมีสองมุมเนาะ หรือว่าจริงๆ วินเซนต์แฮ็กตัวเอง อันที่หนึ่ง หรือเจ้าหน้าที่อเมริ ของอเมริกาเนี่ย เป็นคนแฮ็กวินเซนต์ตั้งแต่ตอนนู้นแล้ว รู้ว่าไอ้เนี่ยแม่งทำธุรกิจผิดกฎหมาย ก็แฮ็ก แฮ็ก แฮ็กเข้ามาเก็บไว้ เก็บไว้ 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 เสร็จแล้วพอถึงจังหวะปุ๊บ โอนออกทั้งยวงมาเลย ซึ่งมันก็เป็นไปได้ไง แต่ แต่มันไม่มีใครเปิดเผยว่าจริงๆแล้วยอดเนี้ยตกลง อ่า ใครเนี่ยเป็นคนที่จัดการเรื่องนี้ได้ ก็ยังเป็นปริศนาอยู่ประมาณนี้ เคลียร์ไหมเนี่ย <chuckles> เล่าวนไปวนมา
แต่ว่า ถ้า ถ้าเป็น เอ่อ กรณีสมมติฐานที่ สอง ที่บอกว่ารัฐบาลอาจจะ hack มาตั้งแต่แรกแล้วนะคะ เพราะรู้ว่า
อืม
เอ่อ วินเซนต์ที่เป็นเจ้าของแล้วทำธุรกิจผิดกฎหมายนะคะ คือจุดนั้นที่ปิดบอกว่ายังไม่มีเทคโนโลยีอะไรที่จะ
อืม
hack ได้ แล้วการ hack อันนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงคะ เพราะว่าคือ password มันอย่างที่บอกเหรอ
อ๋อ ไอ้ ไอ้ที่พี่ ที่พี่บอกไงว่า ไอ้ตัวการสุ่มเลขกระเป๋าอะ ของไอ้เว็บ เว็บเนี้ย ไอ้เว็บ rubian dot com อะ มัน มันสุ่ม seed แบบกระจอกไง อ่า มันใช้แค่ สามสิบสอง บิต ซึ่งถ้าเป็นมาตรฐานแบบอีอย่างกระเป๋าอย่างเงี้ย มันใช้ สองร้อยห้าสิบหก บิต ซึ่งมันต่างกันแบบลิบลับมหาศาล เออ อ่า ไอ้ที่พี่เล่าให้ฟังว่าไอ้มาตรฐานอันเนี้ยมันแบบสูงมาก แต่ว่าของไอ้ ไอ้ ไอ้ Rubian เนี่ย มันแค่ สามสิบสอง บิตเอง เพราะนั้นเนี่ย สุ่มแป๊บเดียวก็เจอ นะ มันเลยถูก ถูกแฮ็กได้ อ่า เรา เราก็เลย พี่ก็เลยไม่สามารถจะบอกได้ว่าจริงๆแล้วแท้จริงแล้วไอ้คนแฮ็กมันคือใคร เพราะว่ามันเป็นไปได้หมด ว่า ว่าวินเซนต์เองมันอาจจะวางยาตัวเองเพื่อที่จะทำเป็นฟอร์มเป็นแฮ็ก หรือจริงๆแล้วรัฐบาลแม่งแฮ็กตั้งแต่ต้นเห็นช่องโหว่ เฮ้ย อันนี้แม่งทำธุรกิจผิดกฎหมาย แฮ็กแม่งเลยอะไรเงี้ย เรา เราไม่รู้เจตนาจริงๆของไอ้คนแฮ็กมันคืออะไรไง
แต่คือถ้าดังนั้นนะคะ เอ่อ ในแง่ของเทคโนโลยี หรือว่า เอ่อ จุดแข็งของระบบบล็อกเชน ณ ปัจจุบันด้วยระดับที่เป็น เป็นมาตรฐานเนี่ย
อืม
ยังแฮ็กไม่ได้อยู่ดี ไม่มีเทคโนโลยีอะไรที่จะสามารถแฮ็ก เอ่อ คริปโต แฮ็กบิตคอยน์ได้
ยัง ยังไม่มีแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวเกิดมันมีขึ้นมาเดี๋ยวพี่จะพูดผิด <chuckles> คือตอนนี้ยังยังไม่มี
ยังไม่มี
ยังไม่เห็น ยังไม่เห็น
ค่ะ ส่วน เอ่อ สิ่งที่เป็นข้อกังวลใจเรื่องของ privacy เรื่องของความเป็น decentralized นะคะ เคสนี้ไม่กระทบ ไม่ ไม่เกี่ยวข้องเลย
เอ่อ คือ คือต้องบอกอย่างงี้ layer ของ address ที่ใช้กันอยู่อะ มัน มัน มันจะคนละส่วนกับความเป็น decentralized ของ network เนาะ เพราะไอ้ความเป็น decentralized ของ network มันว่าถึงในเรื่องของ mining pool ว่าในเรื่องของ node ซึ่งอันเนี้ยไม่ได้กระทบอะไรเลยนะ ทีนี้เนี่ยมันถามว่ามันกระทบเรื่องของ privacy ไหม พี่คิดว่ามันก็จะมีแบบนี้แหละว่า ถ้า ถ้าสมมุติว่า อ่า มีคนเป็นแฮกเกอร์ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับวินเซนต์เลย หรือไม่ได้เกี่ยวข้องกับรัฐบาลเลย เขาไปเจอช่องโหว่จริงๆแล้วเขาแฮก แล้วอยู่ดีๆอ่ะมันถูกโอนเข้าไปกระเป๋า custody ของของรัฐ government ของอเมริกาได้ยังไง อันเนี้ยแปลว่าเขาอาจจะไปรวบตัว แฮกเกอร์คนนั้นแล้วก็บีบเอา private key มาแล้วไง ซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็นเรื่องอ่าเรื่องของ privacy แล้วถูกไหมเพราะว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวของคนที่เป็นแฮกเกอร์คนนั้น แล้วภาครัฐหรือรัฐบาลรู้ได้ไง แล้วเขาไปบีบเอายังไงเอ่อจะทรมานเหมือนในหนังเรื่องเจมส์บอนด์หรือเปล่า <laughs> ที่แบบว่าต้องทรมานสายลับเพื่อบีบเอา private key อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
เออ เออแล้วถ้าเราไม่ได้อดทนเหมือนกับเจมส์บอนด์อย่างเงี้ย <laughs> แค่มันบีบนิ้วก้อยนี่เราก็เอาไปเถอะมึงเอาไปเถอะ private key ไม่ต้องตัดนิ้วกูหรอกมึงแค่บีบนิ้วกูก็ทรมานจะแย่อยู่แล้วอะไรเงี้ยคือมันเป็นเรื่องอันนั้นอ่ะพี่คิดว่ามันมันกระทบ เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะตัวตัวการเก็บสินทรัพย์เองเนี่ยในแง่ของการป้องกันจากโลกดิจิตอลเนี่ยมันทำได้ง่ายมันทำได้ง่ายนะแต่ว่าในแง่ของการป้องกันในเชิง physical เนี่ยมันมันมันจะมีเรื่องของการใช้กำลังมันจะมีเรื่องของการนี่แหละขู่เข็นเนี่ยที่มันมันสามารถที่ยังทำได้อยู่เพราะฉะนั้นในแง่ของคนที่ถือบิตคอยน์เนี่ยเขาก็จะเขาก็จะพยายามทำตัวแบบ low profile ไม่ไม่ไม่ทำตัวอู้ฟู่โชว์หรูโชว์รวยอะไรเพราะว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นภัยกับตัวเองมันเป็นคือถ้ารู้ว่าเรารวยหรือเรามีไอ้อย่างเงี้ยมันมาเจอแบบ physical อ่ะแบบแบบจับต้องได้อย่างเงี้ยแล้วใช้กำลังบังคับขู่เข็นมันมันทำได้อันเนี้ยอันเนี้ยกระทบแน่ๆแต่โดยความเป็น Bitcoin พี่คิดว่ามันยังไม่ได้กระทบอะไรในเรื่องของความเป็น decentralized เพราะว่าถ้าเราพูดถึงมีการแฮ็กหรืออะไรเกิดขึ้นมันมันมันไม่ได้เป็นการที่ระบบผิดพลาดอ่ะนึกออกป่ะแต่มันคือการที่คุณใช้เทคนิคในการที่จะบังคับเอากุญแจซึ่งมันอยู่นอก chain อ่ะมันอยู่มันอยู่มันอยู่ off chain อ่ะคือมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับใน chain พอคุณได้กุญแจแล้วคุณก็สามารถที่จะดึงเอาเหรียญอันนั้นออกมาได้
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ